มีป้าป้าลุงลุงนะคะ มายืนให้กำลังใจดูการถ่ายคลิปของครูส้ม จะบอกว่าฉันนั่งอยู่ตรงวงเวียน จะได้ว่ายังไงคะคำว่านั่งก็คือ sit แต่คราวนี้กำลังเกิดขึ้นเติม ing ลงไปเป็น sitting I am sitting at the roundabout คนกลุ่มหนึ่งกำลังจ้องมองดูฉัน จะได้ว่ายังไงคะอ่ะให้คำศัพท์นะคะคำว่าจ้องมองดูนะคะก็คือ looking at จ้องมอง แต่คราวนี้นะคะ ถ้าเกิดจะเน้นย้ำเรื่องของการมองแบบไม่ละสายตาแบบมายืนดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้คำว่า watching ได้ watch ที่แปลว่ามองดูนะคะ watching ing อ่ะสามวินาทีในการคิดค่ะ โอ้ยเขิน A group of people จะใช้ is หรือ are ดีคะ people เป็นพหูพจน์ก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดเอามาจัดเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งแล้วก็ใช้กับ is นะคะ ก็จะเป็น a group of people is ฟังดูอาจจะแปลกๆขัดความรู้สึก แต่ก็ตามหลักการที่ครูส้มอธิบายไปนะคะ ว่าเอาคนมามัดเป็นมัดเดียวกันกลุ่มหนึ่ง แต่ถ้าคุณขึ้นต้นประโยคด้วย the people หรือ some people ตรงนี้แน่นอนละค่ะ ต้องตามด้วย are โอเค เดี๋ยวเรามาใช้ some people กันต่อเลย Some people are watching me. Some people are staring at me. Some people are looking at me. เก่งมากเลยเอาล่ะ ตอนนี้นะ จุดที่ครูส้มนั่งอยู่เนี่ย ฝนรินนะคะ ฝนรินแบบเบาๆ อาจจะมองไม่เห็นเม็ดฝน เพราะว่ามันเป็นฝนแบบปรอยๆนะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันนั่งตากฝนจะได้ว่ายังไงคะ ท่านจะบอกว่าฝนกำลังตกปรอยๆอยู่จะพูดได้ว่ายังไงคะ เดี๋ยวเปลี่ยนวิวให้ดูในขณะที่คิดแต่งประโยคพร้อมครูส้ม กลับมาเป็นวิวเดิมดีกว่า แสงได้ที่สุดละ ก็จะได้ว่า it's drizzling จากที่จะบอกว่า it's raining คำว่า rain นี่คือฝนตกนั่งแบบนี้ไม่ได้เปียกแน่นะคะ แต่ถ้าเกิด drizzle เป็นการปรอยๆนะคะ ดังนั้น it's drizzling.
It's drizzling.
ถ้าเกิดฝนตกหนักนะคะ แล้วคนที่ครูส้มก็นั่งตากฝนคำว่านั่งตากฝนคือ sit in the rain เป็นประโยคบอกครูส้มสั่งห้ามว่าครูอย่านั่งตากฝนนะ ไม่งั้นเป็นไข้นะ จะได้ว่ายังไงคะตรงนี้ ห้า วินาทีเลยค่ะ เห็นหนูวิ่งผ่าน Don't นะคะ Don't sit in the rain นั่นเองค่ะ ไม่งั้นแล้ว or you get a cold ประโยคไม่ยาวมาก หลับตาพูดได้ไหมนะพร้อมครูส้มเลยค่ะ Do not sit in the rain or you get a cold. ช้าลงนะ ถ้าใครตามไม่ทัน สาม สี่ Don't sit in the rain or you get a cold. เก่งมากเลยนักเรียนค่ะ ดังนั้นคุณก็ไปประยุกต์ต่อได้เลยนะคะ ถ้าบอกวิ่งตากฝนก็คือ run in the rain <gasps> ตำรวจมาดิฉัน Did I do something wrong? อ๋อ ตำรวจมาไล่แม่ค้าคุณจะโดนหางเลขไปด้วยไหมเนี่ย อย่ามาจับค่อยเข้าคุกเด้อค่อยยิ่งทำพาสปอร์ตหายอยู่ Okay, the police have left. ตำรวจไปแล้วค่ะ เมื่อกี้นะคะครูส้มกำลังพูดอยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงชัดเจนตำรวจมาเตือนพ่อค้าแม่ขายให้เก็บของไปจากฟุตบาท หลังจากที่ตำรวจไปแล้ว ทุกคนก็ออกมากางเต็นท์เหมือนเดิม แม่ค้าก็จะถือเขาเรียกว่าตั่งซ้อนๆกันไว้ ถือไว้ตลอด ถ้ามีลูกค้าก็แจกตั่งให้ลูกค้านั่ง แต่พอลูกค้าไปรีบเก็บตั่งกลับคืนมา เพื่อที่ว่าหนีตำรวจได้รวดเร็วเวลาตำรวจมาตรวจอีกทีหนึ่งนะคะ เอาล่ะคราวนี้นะคะ ถ้าจะบอกเป็นภาษาอังกฤษว่าเมื่อกี้ตำรวจกำลังมาตรวจตรา ตรวจตรานะคะ นอกจากคำว่า checking checking นะคะครูส้มให้อีกคำหนึ่งเลย นั่นก็คือ patrol patrol. The police were patrolling at night around the roundabout to make sure that the street vendors are off the sidewalk. ตัวนี้แปลว่าอะไร คือตำรวจเนี่ยมาตรวจตาเพื่อที่จะ make sure ว่าพ่อค้าแม่ขายตามข้างทางเนี่ยเคลียร์ออกจากฟุตบาทนั่นเองค่ะ เมื่อกี้ฉันรู้สึกเขินอายตอนคนมองฉัน เพราะว่าลุงลุงป้าป้ามายืนมองให้กำลังใจครูส้มเต็มเลยนะคะ แล้วก็พยายามคุยด้วย ครูก็จะพูดได้แค่ว่า Thailand Thailand เมื่อกี้ฉันรู้สึกอาย I feel embarrassed ได้ไหม เมื่อกี้เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้ว จาก feel ก็ต้องเปลี่ยนเป็น felt. I felt embarrassed when the people were watching me, when they were watching me หรือ when they were staring at me นั่นเองค่ะเก่งมากเลย เอาล่ะ เดี๋ยวขอให้อีกข้อหนึ่งนะคะ เป็นการแต่งประโยคเข้ากับชีวิตของครูส้มนะคะ เพราะว่า สี่ วันก่อนนะคะ ฉันทำพาสปอร์ตหายค่ะ ฉันทำหนังสือเดินทางหาย สี่ วันก่อน กริยาทำหายนะคะ มี lose กับ lost จะใช้ช่องไหน จะใช้ตัวไหนคะ ผ่านมาแล้วใช้ lost นะคะ ก็จะได้ four days ago I lost my passport.
Four days ago I lost my passport.
ถามครูหน่อยห่วงครูไหมคะว่า เอ้ย คุณไปทำหายที่ไหน จะได้ว่ายังไงคะ เอาอะไรขึ้นต้นประโยค where แปลว่าที่ไหนใช่ไหม Where you lose it ได้แล้วหรือยัง มันก็เกือบจะได้ แต่คราวนี้นะมันจะต้องมี do หรือ does หรือ did มาขวางไว้ คุณจะเลือกเอาอะไรคุณตั้ง choice มาให้แล้ว หนึ่ง สอง สาม do หรือ does did จ้ะ อดีตกาลใช้ did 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 Where did you lose it? Where did you lose it? นักเรียนจ๋าตรงนี้จะไม่ใช้ where did you lost แล้วนะคะ ถ้าเกิดมี did ถ้าเกิดมี did มาโผล่ เจ้า lost ช่องสองก็จะกลับกลายมาเป็นรูปช่องหนึ่งที่ยังไม่ผัน โอเค ก็จะเป็น <laughs> ครูส้ม Where did you lose it?
Where did you lose it?
นั่นเองค่ะ นักเรียนทำหายจริง ๆ อะไรจริง ๆ นะคะ คาดว่าทำหายในกระเป๋าเครื่องบินสายการบินเวียดเจ็ตนะคะ แต่ว่าติดต่อสายการบินยากมาก แม้แต่จะโทรหา Lost and Found ในสาขาโฮจิมินห์นะคะ ก็ติดต่อไม่ได้ ดิฉันก็เลยจะต้องยอมรับชะตากรรมของตัวเอง ติดอยู่ในเวียดนามนี่ I was kidding แน่นอนแล้วค่ะล้อเล่น คือพาสปอร์ตหายต้องทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะ จะต้องไปแจ้งความกับตำรวจ แล้วก็เอาใบแจ้งความนั้นน่ะ ไปที่สถานกงสุลที่เป็น consulate ของไทยที่โฮจิมินห์นะคะ แล้ว consulate เนี่ยก็จะให้เอกสารที่เป็นเหมือนบัตร ไอ ดี card Identification Certificate and after that I have to submit this document to Vietnamese Immigration Office so Vietnam can issue me the exit card คือต้องมี สอง ขั้นตอนนะคะ และคาดว่าไม่สามารถบินกลับไทยได้ทันตามที่จองตั๋วไว้ I hope I won't get stranded in Vietnam. Stranded แปลว่าถูกลอยแพนะคะ ก็รอดูกันต่อไปว่าครูส้มจะได้กลับไทยวันไหน หรือจะได้กลับไทยหรือเปล่า Let's see when I can get back to Thailand or if I can go back at all <laughs> สำหรับวันนี้นะคะต้องไว้แค่นี้ก่อน ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปเดิน night market กันก่อน เดี๋ยวครูจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ ตรงนี้เป็นจุดที่ครูอยู่ตรงกลางเอ่อ statue หรืออนุสาวรีย์เลยนะคะ นี่คือจริงสูงมากเลยนะคะ แล้วข้างบนนั้นก็จะเป็นบันไดที่เข้าไปนั่งกินข้าวกินอาหารกัน แล้วเป็นจุดถ่ายรูป บอกเลยว่าคนเวียดนามคล้ายๆ คนไทยเลยค่ะ ถ่ายรูปกันเยอะมากนะคะ แต่ครูว่ามากกว่าคนไทยชอบแฟชั่นการแต่งตัวที่นี่โดยเฉพาะ winter clothing นะคะ เดี๋ยวติดตามครูส้มไปเรื่อยๆนะคะ ในการฝึกเรียนภาษาอังกฤษแบบที่ใช้จริง พูดจริงจากสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวัน หรือใครที่ต้องการฝึกแต่งประโยคเป็นหลักสูตรเข้มข้นไปเลยนะคะ คอร์สออนไลน์เนี่ยมีให้พร้อมแล้วที่เหลือสละเวลาเข้ามาฝึกทบทวนได้ตลอดชีพนะคะ มีอยู่ สอง คอร์สหลักนะคะสำหรับการแต่งประโยคสำหรับคนที่พื้นฐานน้อย ลงคอร์ส Fit and Firm Club ไปเลย เพราะว่ามีการปูพื้นฐานให้ตั้งแต่พื้นฐาน แกรมม่า Basic รวมถึงการฝึกแต่งประโยค หรือถ้าใครที่อยากเน้นๆแต่งประโยคเพียวๆนะคะ แกรมม่าจะแค่สอดแทรก แต่ไม่ได้มานั่งสอนเป็นบทๆ ก็แนะนำให้ลง Crush Your Goals ไปเลย อันนี้เหมาะสมตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากใช้งานได้ไวและมีพื้นฐานทางแกรมม่ามาบ้างแล้ว ส่วนอื่นๆนะคะ อยากจะฝึกอ่านแปลต่างๆ นานา Intensive Reading คอร์สคูณ สาม คอร์ส toeic ก็มีสามารถรับชมรายละเอียดของทุกๆ คอร์สได้เลยที่ English Fit and Firm dot net สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ Xin chào.